สวัสดีครับทุกคนวันนี้ The Gang Variety นะครับ วันนี้มากันครบเลย 3 คนแล้วก็ มีเด็กน้อยตามมาด้วย 1 คนนะ วันนี้ผมจะมา อัปเดต การสร้าง ไม่ว่าจะเป็นขุดสระหรือว่าสร้างโบสถ์ของวัดทับหมันนะครับวันนี้คือครบ 1 เดือนจากที่ คลิปออกอากาศ ในรายการThe Ghost นะตั้งแต่ 13 มกรานะหลายคนที่ร่วมทำบุญมากับทางวัด ก็ไปคอมเมนต์ ในช่องเล็กๆของพวกเรานะ ว่าอยากติดตามว่า โบสถ์ไปถึงไหนแล้วสระไปถึงไหนแล้วนะวันนี้เดี๋ยวผมมาอัปเดต ในช่วง1 เดือนแรก
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราค่อยมาอัปเดต
ใช่ คือตอนนี้ผมกำลังขับรถจะไปถึงวัด เดี๋ยวผมจะ ให้ดูกันแบบว่า หลวงพี่วิทย์ ตอนนี้ หลวงพี่ทำอะไรอยู่ หลวงพี่คือจะบอกว่าผมมาทุกครั้งเนี่ย หลวงพี่คือ ดูงานตลอด
ทำตลอดนะ
ใช่
ทำงานตลอด
นะเดี๋ยวเรา
เขาเป็นพระที่ทำงาน
ทำงานในวัดนี่
เออ
ตัวมอมแมม วันนี้หลวงพี่อาจจะไม่ได้ห่มจีวรนะทุกคนต้องเข้าใจนะครับผมมาเนี่ย
ไม่ดราม่านะคะ
แดดร้อนมากแล้วหลวงพี่ทำงานอยู่ นะครับ นี่เดี๋ยวผมเลี้ยวเข้าวัดนะ
ไม่มีดราม่าขับรถไป ขับเบามาก 20
เดี๋ยว เราไปเจอกันในวัดนะครับ ครับ หลวงพี่อยู่ไหนเอ่ย เมื่อกี้ทักคุยกันแล้ว ทักคุยกับเขาแล้ว อยู่ข้างบนเหรอ เข้าทางไหนดี ต้น ภายในโบสถ์นะครับ โห ลมเย็นมาก อ๋ออยู่โน่น โน่นอยู่โน่น หลวงพี่นั่งทำงานอยู่นะครับ ทุกคนเจอหลวงพี่แล้วนะครับ
เริ่มแล้วเหรอ เริ่มแล้วเหรอเนี่ย เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มมาได้ไงนู่นเลยค่ะ
ภาษาลุกกันบ้างเหรอ <laughs> อนุโมทนาด้วยกันนั่นแหละอย่างที่เห็นนะครับ
ทุกคนครับตอนนี้อยู่กับหลวงพี่วิทย์แล้วนะครับ นมัสการหลวงพี่
เจริญพร เจริญพร ทีมงาน
อ่ะ
The Gang Variety มาเยี่ยมกัน และก็ได้ทำ
วันนี้ผมมาอัปเดตอย่างที่หลายคนอยากรู้นะว่า ปัจจัยที่ช่วยกันเนี่ย ตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
ครับจ้ะ
แดดแรงไว้หน่อย
จ้ะจ้ะดีดีแสงสีเสียงจะได้ครบเขาจะได้ชื่นใจกับอานิสงส์ของเขาที่เขาช่วยกันมา เบื้องต้นก็เนี่ยที่โบสถ์ ซึ่งเป็นจุดสำคัญ
ตอนนี้จะย้อนแสงหน่อย
ซึ่งเป็นจุดสำคัญ
โบสถ์ไปถึงไหนแล้วครับ
ซึ่งเป็นจุดสำคัญบันไดก็ดำเนินการต่อมาแล้ว แล้วก็บันไดที่ทางรายการ The Ghost
ขึ้น
นะได้เอื้อเฟื้อชี้แจงไว้ ก็เริ่มขึ้นแล้ว
ไปขึ้นดีกว่าขึ้นทางโบสถ์ดีกว่าเก่งแกสักนี้อ่ะโหลงที่นั้นเลยเหรอ
บันไดหน้านะ ไหวไหม ไหวไหม
ดินเขาหล่นเด้อ
อ่ากรุณายื่นมือมารับ กรุณายื่นมือมารับคนสวยด้วยค่ะ
สาธุ
อ๋ออ๋อ
เนี่ยทำไว้เพื่อการเนี้ยเอาไว้ให้เพื่อช่วยเหลือกัน
เนี่ยเห็นไหมมิตรภาพก็เกิดขึ้นได้
ใช่ใช่ เนี่ยบันไดที่ว่าทางรายการแนะนำไว้ บันไดพญานาคด้านหน้า
อ๋ออันนี้
นี่เทคานแล้ว
อ๋อตรงนี้
นะ
เดิมเนี่ยอันนี้มีอยู่แล้ว
นี่ของเก่าที่เขาทักว่ายังไม่สมบูรณ์ ก็ จะมาเติมเต็มให้เป็นสมบูรณ์ก็คือเป็น ลาย ขาเต่า
อ๋อ
เป็นลายขาเต่า นะฮะ แล้วก็เอวขันเนี่ยเอวขันด้านข้างเนี่ย เดี๋ยวช่างท่านก็จะปั้น เป็นคล้ายๆลายกระดองเต่าแล้วก็มีลายไทย ใส่อยู่ด้วย แต่จะเหมือนกระดองเต่ามาก นะฮะคือทางเจ้าภาพได้ออกแบบไว้ให้แล้ว ก็จะทำเป็นลาย
หมายถึงว่า เป็นทำเป็นกราฟิกมาให้ดู
ใช่
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยว
จะส่งภาพไปให้ประกอบนะ
ให้ส่ง
ก็ดูแล้วก็จะตรงตามเจตนา ที่ว่า เราทั้งหลายได้ ตั้งใจร่วมกันมา
ไปคิดว่าไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้ถ้าอ่านด้วยภาษางานนะ ก็คือ 70% 70% ครับ คือตอน
อีกกี่เดือนดีกว่า
เห็นว่า ประมาณ 3 เดือน
3 เดือนก็ ประมาณเดือน
เมษาพฤษภา
พฤษภา
พฤษภา ประมาณพฤษภา นี่คือเสร็จหมายความว่าเสร็จแบบว่า 99% นะ ส่วนเรื่องของเก็บรายละเอียดก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกประมาณสัปดาห์หนึ่ง
ก็เดี๋ยวอันนี้คือผมมาอัปเดต1 เดือนครบเดือนพอดีเลย
ใช่
จากที่
ใช่
ออกอากาศวันที่ 13 มกราคม
ใช่อนุโมทนาด้วย
วันนี้ ครับ
นั่นแหละ
อัปเดต1 เดือนก่อนนะทุกคนเดี๋ยว เสร็จ มาอีกรอบหนึ่ง
ได้ แล้วก็ขออนุญาตบอกไว้ล่วงหน้าเรื่องหนึ่ง การฉลองโบสถ์ของวัดทับหมันเราเนี่ย ก็จะขอเชิญชวนให้ประชาชน มาสวดมนต์ด้วยกัน3 วัน โดยที่จะไม่มีมหรสพใดๆทั้งสิ้น คือการฉลองโบสถ์ฝังลูกนิมิตอะไรเนี่ยก็คือหมายความว่าให้มาสวดมนต์ร่วมกัน3 วัน แล้วมีช่วงกลางคืนด้วย
บริเวณ
ใช่ในบริเวณวัดเนี่ย
แต่คือเราไม่มีการละเล่นไม่มีอะไร
ไม่มีการอะไรทั้งสิ้นมีแสงไฟให้อะไรให้นะอาหารเตรียมให้ทุกอย่าง
อ๋อ
ให้ท่าน ตั้งกายตั้งใจกันมา ใครมาช่วงจังหวะไหน สวดมนต์ได้สวดเลย สวดเสร็จก็อนุโมทนากันแล้วก็ สามารถที่จะอุทิศบุญกันได้เลย
หลังจากแห่โบสถ์เสร็จแต่ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดการ
ใช่ ใช่ยัง
อ๋อ
คือบอกล่วงหน้าเกี่ยวกับวิธีการ
คือต้องเก็บรายละเอียดให้เสร็จกันก่อน
ใช่ ขออนุญาตบอกล่วงหน้าเกี่ยวกับวิธีการฉลองโบสถ์
อ่า
เพื่อที่ว่าท่านทั้งหลายก็จะได้เตรียมตัวกันไงเตรียมตัวกัน
อ่ะเดี๋ยวผมทุกคนเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกรอบหนึ่ง
ครับด้วย
อ่ะนี่พาไปดูสระเลย
ได้ ต้องตอบก่อนไหม
ยาวเลยเดี๋ยวผมตัดต่อยาวเลย
แล้วยาวเลยเหรอโอ้ เอา
เดี๋ยวไหนมันไม่สมควรผมไม่เอาลงนะรอบเดียว
ซื่อ
ใช่
เนี่ยเขาเรียกว่าวซื่อๆเราไม่ต้องมาเฟกมาอะไรกันว่าวซื่อๆ
เออหงายท้องไปมั้ง
เดี๋ยวตรงนี้
เอาลงไปก่อนแล้วจึงเดินข้างหน้า
จะเปิดสะดวกหน่อย นี้จะสะดวกหน่อย
ใครตั้งแต่ความคิดอะไร
ถามเนี่ยก็ถามอยู่เนี่ยไหวไหม
แล้วมันใส่ส้นสูง
เออไหวไหมเอาเปลี่ยนรอง
แทนที่จะมาแบบลุย
เอาเนี่ยเปลี่ยนรองเท้านี่อ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะใส่ได้
ให้เขาชินแล้วไม่เอาเขาถือ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เอาเขาถือ
ไม่เดินได้
ไม่เอา
ไม่เอาหนูเดินได้
ไม่เอาเขาถือ เอาใส่รองเท้านี่
ไม่หนูเดินได้ไม่เอา
เดี๋ยวมันก็ต้องหิ้วรองเท้ามันไง
ถือเอารองเท้าจอดไปนี่ก่อนก็ได้ หมาไม่คาบไม่มีหมา แต่ถ้าหมาเล็กไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหลวงพี่ ต้องให้มันลงก่อน ต้องให้กล้องอยู่ข้างหน้าก่อน
โอ้
อ๋อเดี๋ยวน้ำมาจากไหน
นี่ เขา
มันออกใช่ไหม อ๋อมีน้ำออกบ่อ
จ้า เนี่ยเรื่องน่ายินดีตรงที่ว่าใจของท่านประชาชนทั้งหลายเนี่ยส่งมาเนี่ย
โอ้
เอา
น้ำเจอง่ายๆเลย น้ำเจอง่ายๆออกมากเลย
มา
อ๋อนี่คือน้ำออกบ่อ
เห็นไหม ใช่ตาน้ำอ่ะเขาเรียกเจอ
ทุกคน
อ๋อเจอแต่น้ำ
ตาน้ำ เขาเรียกเจอตาน้ำ
ทุกคนครับตรงนี้คือสระเตรียมเรียกว่า
ใช่ สระพญานาค
อะไร ไม่ใช่คือเนี่ยเสร็จแล้ว
เขาเรียกการเตรียมสถานที่
เตรียมสถานที่เสร็จแล้วนะครับ
เตรียมสถานที่เสร็จแล้ว
คือเป็นสระใหญ่หนึ่งสระ
1 ไร่
หนึ่งอะไรเขาเรียกอะไร
อันนี้คือ
เนื้อที่1 ไร่
ลูก
มี4ช่อง
อ๋อ
ฮะ
สระใหญ่หนึ่งสระอย่างเงี้ยนะหลวงพี่มี1
จ้า
2 3 4
จ้า
ไปเดินดูทุกคนมาดูสระกัน
จ้า จ้า
เดี๋ยวนะ
เก่งไหม
ประคองกันเก่ง
ไปเก่งไปได้
นั่นแหละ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 เหมาะนะล่ะ ที่พอดีใช่ไหม
โอ้โหน้ำสวยนะเนี่ยโอ้น้ำสวยด้วย
โอ้
เห็นบอกว่าตรงนี้แรงไม่ใช่เหรอคะปกติแล้วอะ
ครับ ก็เนี่ย ยืนยันว่าแรงใจของท่านสาธุชนแรงกว่าครับ
อืม
แรงกว่าครับ
แรงจริงๆก็ดูแดด
อ๋อ
ดูแดดดิ
แต่พอขุดกันไปแค่เนี้ยก็ไปเจอตาน้ำ
มีน้ำเลยเนาะ
น้ำสวยพูดถึงถ้าขุดบ่อเจาะบ่อนี่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ ใช่ใช่ใช่ แล้วนี่เพิ่มปริมาณขึ้นทีละนิดทีละนิดเรื่อยๆนะ
อืม
อ่า
ก็มันออกเรื่อยไง
อ๋อซึม
ใช่ใ
น้ำมัน
ไม่อย่างนี้
ช่
ซึมออกเรื่อย
เขาเรียกเจอตาไหมเจอ
เจอตา
เจอ
ตาน้ำใช่ไหม
เขาเรียกเจอตานะ
ตาน้ำ ตาน้ำไม่ลึกนะพูดถึงอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าจะลึกนะเนี่ย
ไม่ลึกนะ
10 เมตรโดยประมาณความลึกนะฮะ
ความลึก
แต่ตอนเจอตาน้ำอ่ะ เพียงแค่2 เมตรเจอแล้ว
ทำไมต้องแบ่งเป็นสี่สระฮะตรงนี้
อืม
คือหนึ่ง เพื่อยืนยันอนุโมทนากับ ประชาชนที่เป็นลูกหลานพญานาค นี่คือที่ท่านทราบนะถูกต้องตรงเป๊ะ พญานาคมีสี่ตระกูลจริงๆ
อ๋อ
พระเราเนี่ยสวดกันมานานแล้ว ทีนี้พอเห็นว่าโยมก็มีความรู้ความเข้าใจเนี่ยก็ดีใจด้วยก็ทำให้เป็นรูปธรรมขึ้นมาว่าเนี่ย พญานาคมีสี่ตระกูลจริงๆนะฮะ เสร็จแล้วปุ๊บ ทางการก่อสร้าง โครงสร้างของสระแต่ละช่องเนี่ย ที่เป็นเห็นเป็นคันดินเนี่ยก็จะช่วยค้ำยันตลิ่งไว้ให้ด้วย
อ๋
อื
ค้ำยันตลิ่ง
อ
ม
กับค้ำยันเกาะ
อืมอืมอืม
ให้แข็งแรงขึ้นด้วย
ไป
เออเนาะ
พี่ลองเดินดูไปเรื่อยๆเก่งแกต้องเดินข้าง
เราก็คาดการณ์อะไรกันไม่ถึงอย่างนี้เนาะ อ
นั่นน่ะเป็นเรื่อื
หน้าไหม
ม
งบังเอิญครับ
แกเดินข้างหน้าจะได้ไม่ย้อนแสงแกต้องเดินข้างหน้า
คือทีแรก ตั้งใจเพียงแค่ว่าจะอนุโมทนากับโยมที่เขานับถือพญานาคนะ
ข้างหน้าแล้วก็ เดินถอยหลังนะ
ว่าเขารู้จริงแล้วถูกแล้วนะทำไมทำมาโครงสร้างเขามาค้ำยันบ่ออะไรให้ด้วยเลย ก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาครับ
ตรงนี้ตรงกลางนี่คือที่บอกว่าจะตั้งปู่นิลการ
ความ ใช่
ถูกไหมฮะตรงนี้เลย
ใช่นะฮะ
นี่คือน้ำออกทุกบ่อ
ครับ
เฮ้ยใช่ไหมใช่ไหมอันนี้
นี่เนี่ย ถ้ามองไกลๆเนี่ยจะเห็นนะมันวิ่งวิ่งวิ่งเหมือนมันออกอ่ะ
ฮะ นั่นแหละนั่นแหละ บ่อนี้จะน้อยที่สุด
น้อยสุด
ใสใส
บ่อนี้จะน้อยที่สุดด้วยเหตุว่าทางรายการ The Ghost ชี้ไปว่า จุดเนี้ยมียักษ์ด้วย มีสายของปู่เวทด้วย ก็เลยว่าออกน้อยหน่อยเพราะปู่เวทท่านก็จะเกี่ยวกับธาตุดินธาตุลมของท่านด้วย ก็เลยออกนิดเดียวคือออกให้รู้ว่า คือตรงนี้ก็มีพญานาคด้วยเหมือนกัน
เอาเดี๋ยวนะก็คือความแปลกนะ
นะฮะ
บ่อนี้นะครับกับบ่อนี้อยู่ติดกัน
อืม
ครับ
ติดกัน
ปริมาณน้ำไม่เท่ากัน
ครับ แต่ปริมาณน้ำไม่เท่ากันใช่ครับ
น้ำไม่เท่ากัน น้ำไม่เท่ากัน
ก็เป็นไปตามเหตุผลที่ว่าทางรายการ The Ghost เขาชี้แนะว่ายักษ์มีอยู่ตรงนี้ด้วย
อ๋อ
นะ แล้วก็มาถึงบางอ้อตอนขุดเสร็จนี่แหละฮะ
โอ้
เพราะว่าปกติผมก็จะไม่รู้ไม่เห็นอะไรเรื่องพวกนี้นะ แต่พิจารณาตามเขาบอกก็คือว่า
คนตัวลุกอะ <laughs> คนตัวลุก
เนี่ยจุดนี้มียักษ์ด้วยก็เนี่ยทำให้ดูน้ำดูว่าน้อยหน่อย แต่เสร็จแล้วการเวลาผ่านไปถ้าเกิดมีน้ำฝนมาเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะ
เต็มแน่นอนเต็มแน่นอน
เท่ากันหมดเต็มเท่ากันหมด นะฮะ เต็มเท่ากันหมด
ก็จะเป็นลักษณะนี้ตรงนี้ก็คือตรงนี้จะมีน้ำคิดว่ามีน้ำไหม หรือว่าจะเป็น
ม
ปล่อยไว้เป็น
ี น้ำ
คล้ายๆเป็น
ปริ่มไป
คล้ายๆเป็นอะไรนะที่แบบว่า
ฝาย
เออฝายน้ำล้น
คล้ายๆฝายใช่
น้ำล้นเข้าหากันได้
ใช่ ใช่ เพราะว่าออกแบบไว้ก็เพราะว่า จะเนี่ยช่วย ให้โครงสร้างของเกาะกลางกับตลิ่งเนี่ยแข็งแรงไง
ที่แรกคิดว่านึกก็จะทำเป็นทางเดิน
ทางเดินก็จะมีแต่เดี๋ยวเขาจะมาทำให้ตรงส่วนนี้
<laughs>
ไปหามุมสี่มุม
เป็น
เ
สะพาน
คือจะบอกว่าทุกคน
ป็นรูปปั้นองค์พญานาคพร้อมสะพาน
ใหญ่จริงๆรู้สึกถึง
อ๋อ
ครับ
ความอลังการ
ครับ
โอ้โห
แค่ขุดดินนะเนาะ
เนาะใช่ใช่ใช่
ใหญ่จริงๆนะ
ก็จะบอกว่าด้วยความเป็นบุญสัมพันธ์ของรายการ The Ghost และประชาชนทั้งหลาย
ใช่
เขา ได้สัมผัสถึงว่าที่ตรงเนี้ย เหมาะกับการ มีองค์พระธาตุ เจดีย์ด้วย นะ
คือเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์
ใช่จะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ให้กับสาธุชนทั้งหลายได้สักการะ
เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ มากราบไหว้บูชา
สร้างบุญกุศลของตัวเองสืบไป
อืม
แน่นอน
ครับ
สมมติว่านะเรานึกภาพถึงแบบถ้าทุกอย่างเนี้ยสร้างเสร็จอ่ะ
ฮะ
โอ้โหมันจะ
มันจะมีหนึ่งอาจจะร่มรื่นเพราะมีน้ำไง
ใช่ใช่ใช่
ครับ
มีน้ำแน่ๆแล้วก็
ครับแล้วก็บรรดาต้นไม้ การตกแต่งเกี่ยวกับธรรมชาติเนี่ย ก็มีผู้ประสงค์มีผู้
มีเจ้าภาพแล้ว
เจตนา มาร่วมทำด้วยแล้ว
อ๋อคือว่า
ครับ
นำต้นไม้มาปลูก
ใช่ใช่ใช่
มีเจ้าภาพหลวงพี่เล่าแล้วว่า
ใช่
จะมีทั้งเจ้าภาพที่สร้างศาลาเนี่ยรอบเนี้ย
ใช่ ใช่
แล้วก็ในส่วนของกำแพง
อืม
กำแพง
เป็นรั้ว
คือยัง เป็นรั้ว
เป็นรั้วเป็นรั้ว
ที่ต้องทำรั้วเพราะว่ามันอยู่ติดโรงเรียนและ
ใช่การเด็ก
อ๋อเด็กเด็ก
เด็กเล็ก
การเด็กเล็กด้วย
เด็กเด็ก
เด็กเล็ก
แล้วก็รั้วเนี่ยตั้งใจจะเป็นรั้วที่ว่าพอเหมาะพอดีกับที่จะให้พืช
อืม
ดอกอัญชันอะไรเนี่ยมาขึ้นคุมได้ ก็จะเป็นประโยชน์กับสุขภาพของคนต่อไปภายหน้าด้วยเป็นรั้วที่สามารถเก็บกินเก็บไปใช้ได้
สังเกตน้ำไหมน่ะตรงนั้นน่ะน้ำมันจะไหลเห็นไหมใช่ไหม
นั่นไงนั่นไงใช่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 
ครับ
น้ำมันจะไหลพุ่งเลยนะน่ะน่ะน่ะ
ครับนั่นแหละเขาเรียกตาน้ำฮะ
น่ะน่ะ อ๋อตาน้ำ
ตาน้ำ
นั่นคือธรรมชาตินะครับ
ใช่
ฮะ เอ๊ะหรือใครเอาบันไดโว่ไปฝัง
ตาน้ำไหล ไม่มา <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะว่า เพราะว่าตรงนั้นมันจะเขาเรียกอะไรเนี่ยมันจะ
<laughs>
เป็นตาน้ำ
ฉ่ำมันจะฉ่ำของเขานะ
ช่ำ
ตาน้ำ
ช่ำของเขา
ส่วนด้านนี้อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
อันนู้นกับตรงนู้นไง
น่ะแล้วก็
คือจะน้อยน้อยมาก
ออกชัด
อ่าเออมันจะ
แทบจะ
เหมือนกันแต่ลิน
มันจะ
น้อยอยู่สระเดียว
อ่าแค่ลิ้นลิ้น
ฉ่ำน้ำ
จ้ะ จ้ะ
อืม
จ้ะนั่นแหละ
โห พูดถึงว่าที่ตรงนี้ก็คือไม่ใช่แห้งแล้ง
นั่นแหละ ใช่อุดมสมบูรณ์
เอออุดมสมบูรณ์
แล้วก็ตรงกับที่รายการเดอะโกก็ทักไว้ว่าใต้ดินน่ะดีแล้วก็มีอะไรไม่ค่อยดีทับไว้เกี่ยวกับเรื่องวิญญาณน่ะแล้วเนี่ยเขาแสดงเป็นรูปธรรมเลยว่าใต้ดินน่ะดี
อืม ใช่ใช่
มีน้ำมีอะไรอยู่ แต่ทีนี้เกิดการ กดทับกันนั่นแหละเขาแสดงเป็นรูปธรรมเลย
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ว่าน่าอนุโมทนาและก็อัศจรรย์ใจว่า
เนาะ
เขารู้กันได้ก็อยากจะให้ทุกคนมาเป็นอาจารย์โอเล่ด้วยนะเพราะอะไรคุณเจี๊ยบก็ฝึกได้ใครก็ฝึกได้รายการเดอะแก๊งก็ฝึกได้ทุกคนมีโอกาสฝึกได้ทั้งนั้น
อืม
แล้วเนี่ยดูตัวอย่างว่าอาจารย์โอเล่แกฝึกแล้วเนี่ยแกทำประโยชน์ให้ตนให้สังคมให้วัดได้ขนาดไหน
ใช่
และถ้าทุกคนเป็นอย่างอาจารย์โอเล่เนี่ยโอ้ดีใจกับพระพุทธเจ้าท่านลูกก็ลูกท่านก็จะมีความสามารถช่วยเหลือกันได้ทั่วแผ่นดินเลย
ใช่ใช่
นะฮะก็ขอฝากไว้ สถานที่ฝึกถ้าเป็นอุทัยก็เนี่ยวัดท่าซุงฮะวัดท่าซุง ถ้ากรุงเทพก็เนี่ยบ้านสายลมนะฮะ สามารถไปฝึกกันได้ ฝึกตอนอายุยังไม่มากในละดีเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเลย100ไปแล้วแล้วก็สังขารจะไม่ไหวครับ
<laughs>
<laughs> สังขารจะไม่ไหว
ก็เลยร้อยแค่70-80ก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย
คืออยากให้ทุกคนอายุยืนไง
<laughs>
อนุโมทนาด้วย
70-80ก็ล่อเล่แล้ว
จ้า
ร่างกายสังขาร
จ้า
ก็นี่แหละครับที่ หลายคนร่วมกันบริจาคเนี่ยคือเห็นผล
ครับ
นี่แหละผลงานของทุกคนนะ
ครับ
ที่ร่วมกันบริจาค
ครับ
เราก็แค่เป็นแบบ เพจเล็กๆที่อยู่ใกล้หลวงพี่ที่สุดก็เลยรับต้องเหมือนเป็น
เห็น ครับ
รับปากไว้ว่าเดี๋ยวจะอัปเดตให้กับหลายๆคนได้ดู
เหมือนเรามาสานต่อให้นิดนึง
เป็นสะพานบุญสำคัญครับแต่ว่าอานิสงส์แห่งการบอกอ่ะ คือมันยังไม่สมบูรณ์ เราอาจจะเป็นคนเขินอายหรือว่าเกรงใจคนเลยก็เลยยังไม่ได้สร้างอานิสงส์แห่งการบอกไว้แต่สะพานบุญอันเนี้ยสำคัญตรงไหนเพราะว่าไปทั่วโลกเหมือนกัน ทำให้คนเห็นได้ทั่วโลกเหมือนกัน และเขาก็ได้รับทราบรับรู้แล้วก็มาร่วมบุญกัน ขอให้ภูมิใจกับตัวเองนี่ไปเพิ่มอานิสงส์ของการใช้เสียงให้เป็นบุญหน่อยเวลาสวดมนต์สวดดังๆเวลาจะพูดบอกใครด้วยความรักความดีบอกดังๆเลยให้หัวใจมันหล่อขึ้นมาเลยให้ฟูขึ้นมาเลยนะฮะนี่แหละมันจะมีอานิสงส์ของมัน
ทุกคน เหตุผลที่หลวงพี่สายลุยเนี่ยสังเกตนี่
<laughs> ใช่
หลวงพี่ไม่ได้อยู่สบาย
คือ พระ
หลวงพี่เนี่ย
ร้อนด้วยนะ
คืองานทั้งวันมีงานให้ทำทั้งวัน
เนี่ยร้อนด้วยนะ
นี่โอ้โห
พระอยู่กับบ้านอยู่กับเมือง
ลุยนะครับหลวงพี่สายลุย
พระอยู่กับบ้านกับเมืองก็ต้องอาศัย
เขาเรียก
แผ่นดินช่วยรักษาสุขภาพ
พระนักพัฒนา
เข้าลมดีกว่าเข้าลมดีกว่า
นักพัฒนา
สุขภาพ
ใช่แต่หลวงพี่เขาทนไงเราเนี่ยไม่ทน
จ้ะ
หลวงพี่อะทน
เห็นไหม ทุกคนตอนแรกผมบอกว่าหลวงพี่ไม่ต้องห่มเต็มก็ได้เพราะ
เราไม่ทน
จ้ะ
ว่าหลวงพี่ทำงานเพราะร้อน
จ้ะ
เราจะไม่ดราม่ากันนะครับทุกคนเพราะว่าเนี่ยผม มากลางแดดเลย
จ้ะ
มาดูกันว่าลุยจริงๆสายลุย
ก็แนะนำว่าให้ดราม่าให้เต็มที่ดีกว่า
เนาะ
เราจะได้เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันโยมดราม่ามาเนี่ยนะโยมก็จะได้เห็นว่าจิตตัวเองเป็นยังไง
นี่ตรงนี้อีกตา
เย็นแล้วหรือยังหรือว่ายังต้องปรับปรุงอะไรเนี่ยขอให้ดราม่ากันให้เต็มที่แล้วก็โมทนาด้วยทุกครั้งที่โยม จะเข้าปฏิบัติธรรมเนี่ยโยมต้องเปิดตัวเองก่อน นะฮะเปิดตัวเองก่อน การดราม่าเนี่ยเท่ากับว่าโยมได้ส่องกระจกให้พวกเรา เราก็อยากจะส่องกระจกไปให้โยมด้วยว่ามีประโยชน์ทางนั้นทุกความคิดความอ่านมีประโยชน์ทางนั้นนะฮะ แล้วก็จะเป็นที่เพิ่มพูนบุญราศีของพวกเราต่อไปภายหน้า
ดราม่าก็คือเหมือนเป็นคำสั่งสอนให้พวกเราได้ทำ
พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าถ้าเราไม่ดราม่าเราไม่เจอทุกข์เนี่ยเราจะไม่มีทางหาความพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นคุณดราม่ากันให้เต็มที่แล้วพอคุณเจอทุกข์คุณรีบหาทางแก้อย่าได้ปล่อยขาด <laughs> สาธุ
สาธุ สาธุ น้ำนี่เอาไปใช้ได้เอาไปกินได้เลยนะเนี่ย
ตอน นี้ใช้ประโยชน์ได้เลยนะ
ใช่
น้ำนี่
ก็เหมือนอย่างสมัยก่อนเนี่ยพวกเราก็กินน้ำกันแบบนี้เลยนะ
ใช่โอ้โหน้ำลอยตีนควายนี่ที่หนึ่งเลยแล้วผมอะ
ใช่ใช่ใช่
ที่หนึ่งเลยแล้วผมอะ
เนี่ย
ชอบจริงๆหวาน
เคยกินไหม
ไม่เคย
เคยเคย
น้ำลอยตีนควายนี่หวานหวาน บอกว่าหวาน
เก่งเกิดไม่ทันเกิดมามีรถไถแล้ว
นั่นแหละ ใครขึ้นเด้อ ไหวไหวไหวนั่นแหละนั่นแหละนั่น
ฮึบ ไป
อยากจะให้เน้นย้ำบรรลือสีหนาทขอให้ทุกท่านโมทนาสาธุการนะฮะ ตรงนี้อย่าลืมรายการประเภทเราเนี่ยคือเป็นรายการที่เป็นสะพานบุญจริงๆจุดหนึ่งจริงๆที่ว่าสำคัญ และคำว่าอนุโมทนาสาธุการเนี่ย มันก่อให้เกิดความร่มเย็นขึ้นมาอีกเยอะเลย บางคนเขาไม่มีโอกาสได้ร่วมหรือว่า ยังไม่ถึงเวลาที่จะมาร่วมเนี่ยแต่เขาได้เห็นและอนุโมทนาสาธุการเนี่ย เขาก็จะได้บุญไปด้วย
อืม
เราต้องรักกันอย่างนั้นคำว่าพุทธบริษัทเราต้องรักกันอย่างนั้น ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีโอกาสได้ไปรับมาจากมือเขาหรือเขาจะมาทำเองเนี่ยแต่เขามีจิตยินดีสาธุด้วยเนี่ยก็เป็นบุญแล้วไง
อืม
นะ ก็ขอเจริญพร ขอเจริญพรทุกท่านทุกรูปทุกนาม แล้วก็ ฝากถึง ครอบครัวทุกครอบครัวนะฮะ บุญสัมพันธ์ที่จะต้องทำด้วยกันเนี่ยสำคัญมากๆตัวท่านเองมาวัด ลูกไม่ได้มาหลานไม่ได้มาก็กลับไปบอกกัน เพื่อให้อนุโมทนากัน บุญสัมพันธ์ตัวนี้สำคัญมากจะทำให้ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุข ช่วยเหลือกันได้ทุกเรื่องนะฮะเพราะอะไรทำบุญในที่เดียวกันมา
สาธุ
จ้าสาธุ